เถอะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ
ขอชีวิตพระมเหสีขึ้นมาเถอะ
ตอนนี้ครับพี่น้อง
เจ้าจะลืมบุญลืมคุณคนใดอยู่บ่
มีโอกาสได้ลงห้านแล้วครับ
คือเดียวเดียว
แต่เข้านั่นแหม
ได้ลงห้านเข้ามาหาแนวกินพี่น้อง
เจ้าจือว่าได้บ่ เข้าเจ้าหำโป่งอะนะ มันอามาใส่ลงห
สลับกันเล่นพี่น้องครับนี่
กับเพิ่นตัว พาไปหาหมออะนะ
สลับกันเล่นกันขึ้นกันลงอยู่สิล่ะพี่น้องครับ
บ่เป็นเพิ่นพาไป พักพาไปตั้งแต่ก่อน
อาจารย์ในดนตรีกัน ผู้ใดหิวหยังอยากหยังลงมาซื้อครับนี่
เพียนั่นเด้ ตอนเจ้าบ่มีเงิน
ครับเขาที่เราเห็นดูครับ
เจ้าเป็นน้องไง
นี่แต่
ไปขอเงินน้ำเพิ่นพาเจ้าไปฉีดยา
<laughs> ลูกชิ้นครับลูกชิ้นไม่ลูกชิ้น
อย่าบอกว่าเขา
ขนมนั่นขนมนี่ตำนั่นตำนี่
เอาจังสิ
น้ำคอกน้ำโคกไปครับพี่น้องครับ
เราจะอาสาพาพระมเหสีนี่ออกจากเยี่ยงจากบ้านเปิดเออ
เดี๋ยวไปได้คีย์บอร์ดที่มันมาน่ะ
บอกว่า เราจะพาไปอยู่กับจาหมู
จ้า
จาหมู
ผู้ใดล่ะพ่อหลอด
จาหมูนี่เป็นเพื่อนรักของเรา
ว่าเจ้าก็ไม่มูอยู่ติ
นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ
โอ้ยเห็นมาหลายจังสิกับหมูหลายอยู่นี่
นี่อยู่หมู่วัน
คือใส่
นี่
อันซุ่มถือถุงปุ๋ยยางออกตลาดที
อันนี้เพื่อนนอนฟังลำคุณฟังลำกับฟังลำ ผู้ใดเต้นกับเต้นครับ
เราคบแต่ทุกเพศ อันนี้ก็เศร้าไปนะ เศร้าจะไปพักเรื่องเลยล่ะ
มาเสี
คนกำลังโศกเศร้าโศกาก็ถึงไปโมโหดอกจ้าหมูนี่เป็นจ้าเลี้ยงหมู ปัจจุบันเขาจะเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนน้ำเนี่ยพระธิดาเลยมเหสีเขาเลย
เปลี่ยนเลย
คนไล่หลายพี่น้องครับวันนี้
บอกเปลี่ยนมาต้องให้คนในเรียนในบ้านนี่ฮูว่าปทุมมาไปอยู่
ตอนนี้เวลาตี 3นะครับตี
เออ
เพิ่นต้องมาจากกล่องแม่นบ่
3 กว่าๆพี่น้อง
เออ
เปลี่ยนชื่อเป็น
ตี 3มาละ
ข้าวกล่องดีบ่
เฮ้ยบอล
ฮะ
เปลี่ยนเป็นคำแซกโซโฟนเลยบ่
เออ
คือคำกล่อง
เฮ้ยบ่ได้หรอกมันเป็นแต่เขี้ยวโหด
คือคำกล่อง
แม่นบอกคำกล่องมาทำมัน เศร้าเป็นหาตีแดงตีจ้า
มีโคกใส่แก้วป่ะครับ
มี
เอาโคกใส่แก้วแก้วหนึ่งครับ
จัก เสียอกเสียใจให้นางพระมเหสีเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นผิดบังซ้ำนี่ มันบ่ตายดอก พ่อมาแล้วพัญญายัง
เรียกกระซิบว่าพี่น้องว่าเอาเต้ยครับพี่น้องมัน
ผิดบังก็เปลี่ยน
โชคแล้วก็เต้ย
ผิดบังไปทั้งกินเขาแซ่บ
จวดพี่น้องจวด
ออกจากที่พาออกจากเวียงบ้างแห่งนี้
เอามาไปฟังมันตายได้หรอ ฟังเสียง
น้ำตาพังแล้วกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบแต่ยังมาตายถึงไอ้ไม่มาแล้ว พี่จ๋า ใจน้องเดียว คงควัน พี่ก็มาขอจะมองมีอายคนเดียวไม่เหี่ยวหนุ่มใดพี่จ๋า ถึงเราผิดหวังที่กินข้าวแซ่บก็กินปลาแปบแซ่บอีกนะ ผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวงตาเลยจะหาใครครอง เจ็บอุราหลายได้นอว่าสิขอตั้งแล้วแต่เพียงถ้าเขาลายคือไส้เสนียนเห็นหน้าเบื่อเฮาหรือภูเขาหนีไปบ่เปียงหรือภูเขาหนีไปบ่เปียงน้ำตาไหลเพียงเสียงจากคนอายโอ้เชิญเชิญเชิญทำลายโอ้เชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินข้าวได้ถึงจะผิดบ้างให้พี่ละไปดีไปดังให้พี่ละไปดีไปดังไม่บอกส่งพลังพิเศษได้ยังพอเสียทองนั้นยังพอโศกเศร้าเสียทองนั้นยังพอโศกเศร้าแต่ก็เสียตัวเจ้าแซ่บไปเลยไอ้ไปคบคนอื่นไปเลยไอ้ไปคบคนอื่นรักไม่ให้สะอื้นแถมให้สะท้อนฉันไปซ้อนสาวซาเสียงสวยฉันไปซ้อนสาวซาเสียงสวยให้เจ้าหมดความด้วยต้องห่วง ห่วงเขา ก็ให้เป็นเราน้องมีใจเดียวก็น้องมันไม่รวยที่ต้องเอารักเขาแต่บุญเราต้อง คนมอง ถึงน้ำตาทองก็ยังอร่อย เมื่อเขาหยุดใจลอย
พาพี่น้องเขาล้างงานครับ
กินข้าว หากได้แซ่บนัว
เครื่องเสียงไหมเปิดหน่อยๆได้พี่น้องนี่
ไม่ได้ก่อนพนันไข่วันนั้นไข่ขึ้นดี
ผู้ใด บ่ครับ บ้านนี่เจ้าอยู่ ใครเติบอยู่เติบเรื่องอยู่ครับ
นอนพักผ่อน
แม่นได้ให้พักเลย
เขาไม่ติดแต่จะเสื้อมาน่ะพ่อแม่เนาะ
บ่ครับบ่แม่น โอ้ตั้งใจนะวะสุดยอดเลย ได้อยังยัน